ในตัวกล่อง QR code เนี่ยครับมันเป็นระบบที่อย่างที่ผมแจ้งไปคือเป็นระบบพร้อมเพย์นะครับแต่ว่าลูกค้าสามารถดูหลังบ้านได้นะครับวิธีการเข้าหลังบ้านนะครับก็จะมีเว็บลิงก์อยู่ SVRF เนี่ยครับผมแล้วก็ใส่ username เข้าไป สมมติว่า username ก็ผมก็จะให้ไว้นะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบครับหลังจากเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำได้คืออะไรสมมติว่าลูกค้ากดปุ๊บนะครับมันจะออกเลย QR ถูกไหมครับเราสามารถล็อกระบบได้ถ้าระบบมันเกิดล่มเนี่ยครับไม่ให้ลูกค้าสแกนก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยมีโอกาสที่ธนาคารเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เขาล่มถ้าเขาล่มเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับล็อกระบบ แล้วกดล็อก แล้วกดตกลงครับผม มันจะล็อกไป9ชั่วโมงจากปัจจุบันนะครับพอล็อกปุ๊บเนี่ย QR มันจะไม่ออกแล้วมันจะบอกว่าหยุดบริการชั่วคราว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เซิร์ฟเวอร์ธนาคารล่มอยู่ไม่ว่าลูกค้าคนไหนสแกนกี่คนเงินมันจะไม่เข้าตู้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นอ่ะคืออยากให้ลูกค้าช่วยทำการล็อกระบบแล้วก็ไปนอนหรืออะไรก็ได้ถูกไหมครับจะได้ไม่ต้องมารับสายลูกค้านะครับทีนี้หลังจากที่มันผ่านไป9ชั่วโมงแล้วครับระบบมันจะปลดล็อกเองแต่ในที่นี้ครับผมไม่รอผมก็จะปลดล็อกก่อนนะครับหลังจากปลดล็อกแล้วเนี่ยหน้าจอมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับมันจะสามารถกดรับเงินได้มันจะสามารถกดสแกน QR ได้ นะครับส่วนที่2ที่ผมจะให้ดูก็คือส่งเงินเครื่องลูกเคยทำไหมฮะ ก็คือเข้าไปตรงนี้แต่ตรงนี้จะต้องเลือกเป็นเครื่อง01นะครับแล้วแต่ตรงนี้ไอเราส่งเนี่ยเราแล้วแต่เราส่งเท่าไหร่ก็ได้ครับผมจะส่ง20บาทก็ได้นะครับตรงนี้กดตกลง แล้วก็ผมกดส่ง20แต่ว่าผมจะกด500รับเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเงินเข้าตามที่ผมส่ง20บาทแค่นั้นเลย
อืมตรงไหนก็ได้
นะครับไม่ มันจะไม่เพี้ยนจากนี้ครับผมเพราะเราส่งแค่20นะครับลูกค้าจะกดรับยังไงก็ได้แต่ว่า ถามว่าตอนที่ผมกดส่งเงินไปเนี่ยภายใน2นาทีถ้าลูกค้าไม่กดรับเงินเนี่ยครับคำสั่งนี้ถูกกินไปโดยปริยาย เข้าใจไหมครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่งปุ๊บมันไม่ใช่ว่าเราส่งปุ๊บเครื่องมันยิงเหรียญออกมาเลยไม่ใช่เครื่องมันจะรอให้ลูกค้า touch screen รับเงิน นะครับผมตรงนี้คือเป็น safety ของเขา นะครับเป็น safety ของเขาแล้วก็มาส่วนที่3นะครับส่วนของการตั้งราคา100 300 500เนี่ยต่อไปพี่ไปเปลี่ยนค่าเองนะครับวิธีการเปลี่ยนราคาตรงนี้ครับกดตั้งค่า นะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับตั้งค่าเครื่องลูก01กดตกลง ผมบอกว่า100ผมไม่เอาแล้วราคานี้ผมว่ามันไม่ใช่โปรโมชั่นเลยผมเปลี่ยนเป็น150แล้วกันนะผมเปลี่ยนเป็น150 300 500ผมกดตกลงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร150มาเลย ทันที การเปลี่ยนราคาเนี่ยมันเปลี่ยนราคาทันทีนะครับพอกด150ปุ๊บหมายความว่าลูกค้าเนี่ยสแกนก็จะเสียตังค์150บาท แล้วเงินก็จะเข้าตู้150บาท นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ราคาตรงนี้คือแก้ราคาแบบทันทีนะครับผมอธิบายให้ฟัง ลูกค้าต่อไปแก้เองเลยครับชอบราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะผมคิดว่าในอนาคตน่าจะปรับ 1,000 ได้ คิดว่านะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นการกดปุ่มเพื่อออกเหรียญเนี่ยเพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะหยอดหนึ่งอาจจะสแกน 1,000 บาทครั้งหนึ่งแล้วอาจจะสแกน1อีก600 บาทหรืออีกเท่าไหร่ก็แล้วแต่500 บาทอีกครั้งหนึ่งมันเป็นการสะสมยอดได้นะครับตรงนี้ก็ไปทำเอาเอง นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนรหัสผ่านซึ่งลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับ ต่อไปก็ดูแลเองรหัสของตัวเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของอายุมันจะมีบอกอยู่ว่าใช้ได้กี่วัน นะครับ ในส่วนของ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือบริการ SMS server ตรงนี้ครับ ลูกค้าจะต้องจ่ายให้ทางเซิร์ฟเวอร์ปีละ 200 แล้วก็ค่ารักษาเซิร์ฟเวอร์ไอรหัส 01 อีก 100 บาท ก็เป็น 300 บาทต่อปีนะครับ ก็ไปเติมเอง ถึงเวลาไปเติมเงินเอาเองเขาบอกว่าเติมเงินตรงนี้มันก็จะออก QR มาเป็นของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปเติมเอาเอง ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เวลาเงินเข้า นะครับ QR ที่ลูกค้าสแกนเนี่ยเงินมันจะเข้าตึ๊ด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 ทันทีที่มันเกิด 01 เมื่อไหร่ แสดงว่า transaction นั้น complete ธนาคารไม่ล่ม แต่ถ้ามันไม่เกิด 01 หรือไม่เกิดตรงนี้ครับ บางทีลูกค้าสแกนแล้วเงินไม่เข้าตู้เนี่ย มันจะไม่เกิด 01 แสดงว่าธนาคารมันล่ม เวลาที่ผมกดตรงนี้ครับ กด QR ขึ้นมาแล้วผมสแกนเนี่ย ผมกดสแกน QR ลูกค้าสแกนปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เงินเข้าบัญชีพี่ พี่ดูในไลน์ได้ 2 คืออะไร SMS ธนาคารยิงเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ผม ถ้าภายในช่วงเวลา1นาทีตรงนี้ที่สแกนเนี่ย มันจะให้รออีก1นาที2นาทีเนี่ย ถ้า SMS มันไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ผมเมื่อไหร่ เครื่องไม่เงินไม่ออกแน่นอน นั่นคือเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารล่ม ภายใน2นาทีไม่ยอมตอบไม่ยอมส่งข้อความมาบอกเราว่าเงินเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับภายใน2นาที ตัวเครื่องมีเวลา2นาทีในการรับเงิน ถ้าเกิดว่าเกินจากนี้คือ transaction ไม่ complete ไม่ complete มันจะเกิดเป็นช่องว่างๆอย่างเงี้ยครับผมไม่มี01แสดงว่าของผมไม่ได้รับเงินที่เซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นคือเงินอาจจะเข้าจริง แต่เวลาที่ผมได้รับกับเวลาที่ข้อความเข้าเนี่ยมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่จ่ายเงิน มันจะไม่ยิงเงินกลับมาที่ตู้ อันนี้เข้าใจไหมครับ โอเค นะครับ โอเค ต่อไปอาจจะมีพวกข้อความโหราศาสตร์อะไรมาบ้างนะ ก็กดคำว่า non ลบ non blank แค่นั้นเอง มันก็จะลบข้อความพวกไอ้พวกโหราศาสตร์ลบข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับของเราแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเงินที่ลูกค้ายิงเข้ามา หรือว่าเงินที่บัญชีเราที่อยู่ใช้อยู่ปัจจุบันอ่ะ มันตรงกันแล้วมันจะทำให้ตู้มันจ่ายเงินมันไม่มี นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ
可以了是吧？可以了啊
นี่เหรอ
，OK。